แบบนี้นะครับผมเราไปเข้าสู่เมนูหลักของวันนี้ครับ Fund Highlight ยุโรป Equity วันนี้เราเอา สี่กองทุนไหมขึ้นมาในเมนูเปรียบเทียบ
เราเรียกว่าตัวเด่นตัวเด่น
ตัวเด่นที่มีความแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน
character
character
เฉพาะตัว
ต่างๆกันเอาไว้เป็นทางเลือก ผมเชื่อว่าถ้านักลงทุนที่กำลังจะสนใจยุโรปอ่ะมันต้องมีสักตัวแหละที่ตอบ character ของเรามากกว่านะครับผมไปดูกัน อันนี้คงย้ำนะครับถามก่อนจะไปเริ่มต้นยุโรปเนี่ยก็ย้ำไฮไลท์แหละว่ายุโรปตอนนี้มูลค่าต่ำความน่าสนใจมีอะไรบ้าง ถ้า list รายข้อมาก็มูลค่าต่ำแต่กำไรไม่ได้แย่อย่างที่คาด
ผลประกอบการยังดูดีอยู่
ผลประกอบการยังมีลุ้นอยู่ สัปดาห์นี้มีติดตามผลประกอบการ เงินเฟ้อเหมือนจะผ่านจุด peak มาแล้วหรือเปล่านะครับผมเริ่มชะลอตัวแล้วหรือยังสัปดาห์นี้ต้องติดตามไปวัดใจลุ้นกัน
เริ่มลดลง
ยูโรโซนก็เป็นอันหนึ่งที่ถ้าเกิดภาพต่างๆเนี่ยมันดูดีขึ้น ก็มีความได้รับผลประโยชน์จากธีม global manufacturing ที่อาจจะเริ่มมีความฟื้นตัวนะครับยุโรปก็ได้ประโยชน์จากความเสี่ยงเศรษฐกิจชะลอตัวที่อาจจะไม่หนักอย่างที่คาดนะครับผมแล้วก็ติดตามผลประกอบการ แล้วก็วัฏจักรเศรษฐกิจ ถ้ามันกลับมาเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นยุโรปมีความเป็นหุ้นวัฏจักรค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเกิดการ sector rotation จากธีม tech จ๋าๆมาทางกลุ่มธีมวัฏจักรหุ้นยุโรปที่มีราคาถูกอยู่แล้วด้วยธีมวัฏจักรด้วย แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องการเศรษฐกิจชะลอตัวที่น้อยลงมันอาจจะกลับมาหนุนนำให้ยุโรปมีทิศทางที่ดูดีขึ้นกว่าที่เป็นในตอนนี้นะครับ ยุโรปวันนี้ที่เรามาขึ้นเขียง ขึ้นเขียง <laughs> ขึ้นเขียงผ่ากองทุนเปรียบเทียบกัน เราเอามา 4 ตัวนะครับผมก็จะมี KT Eurotech อันนี้เป็นหุ้น tech ยุโรปใช่ไหม
ยุโรปเฉพาะเลย
หุ้น tech ยุโรปเลยลงทุนผ่านกองหลัก JP Morgan Europe Dynamic Tech นะเป็นกองทุนหุ้นยุโรปไม่พอยังเน้น tech อีก ความเป็นธีม tech เราอยู่แล้วมันคือธีม High Growth High Risk High Return High Growth แต่ tech ยุโรปยังมีความ laggard tech สหรัฐ
แล้วก็มีเฉพาะตัวเหมือนกันด้วยมีความเฉพาะตัวด้วย
อยู่ค่อนข้างมาก ครับ ซึ่งความ laggard ความเฉพาะตัวนี้ทำให้ถ้าเกิดธีมขี่เมฆหรือธีม Extreme Greed ยังวิ่งอยู่ แต่มีภาพของการ Sector Rotation หาตัวเล่นใหม่ที่ราคายังถูกอยู่ tech ยุโรปก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะได้รับความสนใจ นะครับผมแต่อยู่บนกรอบที่ว่ามันเป็นกองหุ้น tech อาจจะมีความผันผวนเยอะหน่อยนะครับถัดมาเป็นกอง Active Fund ที่ลงทุนในหุ้นยุโรปก็คือตัว KFH ยุโรปนะครับผมตัวนี้ก็ลงทุนกองทุนหลัก Allianz Europe Equity Growth นะครับผมก็เน้นหุ้น growth แต่ก็คงไม่ซิ่งหนักเท่าฝั่งตัว Eurotech เมื่อกี้นี้ แล้วก็มีความกระจายในกลุ่ม sector ต่างๆ มากขึ้นหน่อยมากกว่าการโฟกัส tech อย่างเดียวนะครับก็ถ้าเทียบกับกองก่อนหน้าก็กองนี้ก็ลดความโฟกัสลงมากระจายมากขึ้น แล้วก็กระจายสุดๆไปเลยก็จะเป็น 2 ตัวล่าง ก็จะคืออะไรพี่ป้อม KEUX กับ SCB EUEQ สองตัวนี้เป็น Passive Fund เหมือนกันมันต่างกันยังไงครับพี่
ก็ KEUX ก็คือเน้น Euro Stoxx 50 ก็คือ 50 ตัวแรกของเขาตัวใหญ่ของเขา
อืม ครับ
ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็มีการกระจายทั้งเป็นแบบ consumer ด้วย แล้วก็มีแบบเป
อืม็
นน้ำมันด้วยก็มีเหมือนกันแบงก์ก็มีเหมือนกันค่อนข้างกระจายนิดนึงแล้วก็มี
อือฮึ ครับ
tech ด้วย
อืม
แล้วก็ส่วน SCB EUEQ เขาก็เป็น
อืม
Stoxx 600ก็คือหุ้นยุโรป600ตัว
อืม อ่า
มันก็จะคล้ายๆกับ S&P 500กับ
ครับ
ดาวโจนส์
อ่า
ถ้าพูดเทียบอย่างนั้นนะ
ครับก็ถ้า KEUX เนี่ยกระจาย50ตัวใหญ่แรกแล้ว SCB EUEQ กระจายไป600ตัวเลยกระจายยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่
ก็ในแง่ความกระจาย EUEQ ก็จะกระจายมากกว่าแต่ถ้าในแง่ความเป็นหุ้นขนาดใหญ่หุ้นฐานแข็งแกร่งก็จะ KEUX ที่เน้นหุ้นใหญ่50ตัวแรก feel เหมือนเซ็ต50กับ
ใช่
ดัชนีเซ็ตเฉยๆ
ใช่
อะไรแบบนี้
มันก็ล้อไปทางเดียวกันเหมือนกัน
นะครับผม ก็จะมีความล้อไปทางเดียวกันแต่ก็มีความกระจุกความกระจายที่แตกต่างกันเล็กน้อยจุดเด่นของกอง Passive แน่นอนค่าธรรมเนียมต่ำแต่จริงๆ4กองเนี้ยผมแอบดูมาคร่าวๆเหมือนกันแล้ว4กองเนี้ยถ้าถือยาวๆ management fee ใกล้ๆกันแถวๆ 1% รวม total fee ก็1จุดนิดๆถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกนะสำหรับกองหุ้นว่าจะ active นะโดยเฉพาะกอง active หรือค่าธรรมเนียมที่ถูกแต่ว่าในเชิงของค่าธรรมเนียมการเข้าการออกต้องยอมรับว่าของกอง passive fund 2ตัวล่างถูกกว่าเข้าใจว่าอยู่ราวๆ 0.15 0.5 แค่นั้นเอง2กองนี้นะครับผมขณะที่2กองบนเนี่ยค่าธรรมเนียม front end ราวๆอยู่ 1.5 ก็คือแพงกว่าได้ชัดนะใครเป็นสายค่าธรรมเนียมเข้าออกถูกก็ใช้ตัว passive บางคนเล่นหุ้นยุโรป สั้นจริงๆเน้นดูกราฟ ไม่เน้นสนใจธีมหุ้นที่ลงทุน
ก็ใช้ index ดีกว่า
ก็ใช้ตัว Index ดีกว่า Passive Tracking เอาเพราะว่ากองทุนในไทย NAV กว่าจะอัปเดตก็2วันอยากดูความเคลื่อนไหวไวๆใช้ตัว Index นี่สำหรับคนที่มาเล่นแบบเล่นสั้นเลย
เล่นสั้น
เล่นธีมสั้นหาตัวที่ยัง laggard แล้วก็เล่นสั้นเข้าเร็วออกเร็วแต่ถ้าเป็นคนที่มีความกึ่งกึ่งลงทุนระยะยาวหน่อยๆว่าเอ้ยยังไม่มียุโรปในพอร์ตก็อยาก diversify หาตัวที่เขา selective active play หน่อยก็จะเป็น2ตัวบนจะเป็นเน้นยุโรป tech ไปเลยหรือจะเล่นที่เป็นการ active fund กระจายในหลาย sector ของยุโรปก็ใช้ตัว KF ยุโรปฉะนั้นเนี่ยในภาพนี้ คนที่มีความเป็นทางสายกลางหน่อยๆก็จะเป็นตัว KFH ยุโรปนะขณะที่สาย ตึงจัดๆซิ่งแหลกๆหน่อยก็เป็น KT Euro Tech
ยูโรเทค
นะ ขายสายระมัดระวังกระจายความเสี่ยงหน่อยก็วิ่งตามดัชนีก็เป็น KEUX กับ SCB EUEQ ก็พอจะบอก character ได้ผ่านหน้านี้ทีนี้เราไปดู performance ย้อนหลังกันบ้างพี่ป้อมน้องทุนนี่อันนี้ผมเปรียบเทียบแบบยาวๆหน่อย5ปีตัว KT Eurotech เนี่ยยังเกิดไม่ทัน ยังเกิดไม่ทันนะฮะก็ถ้าดูคร่าวๆนะไอเส้นที่ไฮไลท์สีเทาเนี่ยคือ movement การเติบโตของดัชนี MSCI World นะครับผมเทียบคร่าวๆการเติบโต ว่าเทียบกับหุ้นยุโรปเป็นยังไงต้องยอมรับนะครับว่าภาพยาวๆ5ปีเนี่ยตัวกอง Passive ดัชนีหุ้นยุโรปเนี่ยมีช่วงที่แพ้ MSCI World
มี
มีช่วงที่แพ้กองทุนยุโรป Active Fund อยู่แต่ว่าพอช่วงที่ตลาดมีความผันผวนเนี่ยก็เห็นว่าตอนจบเขากลับชนะได้หน่อยๆนะ ส่วนกอง Active Fund เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าช่วงที่ตลาดหุ้นย่อลงเนี่ย กอง Active Fund อย่าง KFH ยุโรปก็โดนย่อลงได้แรง แต่ช่วงที่ตลาดเป็นช่วงขาขึ้นเนี่ยเขาก็มี potential ที่จะเอาชนะ ดัชนีตัวเอง แล้วก็เอาชนะดัชนีหุ้นทั่วโลกได้
ก็เขาก็จะเหวี่ยงแรงกว่า
ก็จะเหวี่ยงแรงกว่านะครับผมส่วนถ้าเราดูภาพระยะสั้นๆหน่อยช่วงที่ตลาดแม่งคุกรุ่นแบบนี้ <laughs> มีความ sideway down แบบนี้ต้องยอมรับแหละว่าอย่างถ้าดูตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นยุโรปไม่ว่าจะ passive จะ active จะยุโรป tech ส่วนใหญ่ก็ยัง sideway
Laggard อยู่
laggard sideway ออกข้างภาพคล้ายๆกับตัวหุ้นทั่วโลกด้วย sideway ออกข้างจะไม่พุ่งแรงเป็นหุ้น tech สหรัฐอย่างวันนี้เราออนเชิญ KUS NASDAQ
เอา NASDAQ มา
กองเทพ NASDAQ 100ของฝั่ง หุ้นสหรัฐมานะเห็นว่าภาพตั้งแต่ต้นปีเนี่ย tech สหรัฐไปไกลแล้วแต่ tech ยุโรปหรือหุ้นยุโรปอื่นๆยังมีความ laggard อยู่
ยังช้าอยู่
นั้นแปลว่าถ้าเกิด sentiment ต่างๆในยุโรปก็ดีเรื่องราวของเงินเฟ้อในยุโรปดูดีขึ้นผลประกอบการงบยุโรปไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คาด
ออก มาดีด้วย
หรือดูดีกว่าที่คิด แล้วก็เกิด class sector rotation ระหว่างหุ้นกลุ่มที่แพงไปแล้วล่ะหุ้นตัวถูกเล่นต่อดิ ก็อาจจะมาทางนี่แหละหุ้นยุโรปที่มีความน่าสนใจผมจะเลือกสักตัวหนึ่งว่าจะเอาตัวไหนที่เหมาะกับเราเป็นสายเล่นสั้นเข้าเร็วออกเร็วดูกราฟไปด้วยใช้กอง passive
Passive เอา
แต่ถ้าเป็นสายหาจุดนี้แหละทยอยเริ่มทยอยสะสมหุ้นยุโรปในระยะยาวอาจจะเอาตัว KT Eurotech หรืออาจจะเป็น KFH ยุโรป
KFH ยุโรป
เป็นทางเลือกอะไรแบบนี้แต่ก็ต้องอยู่บนมุมมองที่ว่าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจจะไม่เจ็บหนักนะ
จะไม่มีอะไรที่แย่ๆมาอีกรอบ
ใช่แต่ถ้าเกิดภาพรวมอัปเดตถัดมาเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีก็อาจจะมีสัญญาณแล้วยุโรปต้องแตะเบรกก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นธีมที่ค่อยๆ risk on ทีละหน่อยทีละหน่อยยุโรปเป็นหนึ่งในทางเลือกของการ risk on ได้นะครับผมเราไปดูเจาะในเนื้อในกันบ้างว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงให้4อันในหน้าเดียวคงไม่ไหวเราเริ่มจากจับคู่กอง passive ก่อนเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า KEUX เนี่ย Stock 50 SCB EUEQ Stock 600 นะครับผมภาพรวมความกระจุกตัวของหุ้นเราจะเห็นได้ชัดเลยไอ้ตรงสัดส่วนหุ้น10อันดับแรกไอ้ทางซ้ายของหน้าจอนะครับผมตัวความกระจุกตัวเนี่ยของ KEUX ที่เป็น Stock 50 เนี่ย10ตัวแรกซัดไป 40% ของพอร์ตแล้ว
ใช่
นะขณะที่ SCB EUEQ ที่เป็น Stock 600 เนี่ย10ตัวแรกแค่ราวๆ 20% เท่านั้นเอง
เพราะว่าตัวหนึ่งมันประมาณ 2-3% อะไรเงี้ยมันก็กระจายกว่า
ใช่ครับ ความกระจายหน้าหุ้นเนี่ยต้องยอมรับแหละยุโรป600กระจายกว่าเยอะแต่ถ้าในแง่ของกลุ่ม sector นะครับผมดูเป็น แถบภาพสีเนี่ยจะเห็นภาพเลยว่าทั้ง2กองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สัดส่วนการกระจายในแต่ละ sector คือแต่ละสีเนี่ยหลากหลายคล้ายๆกันและค่อนข้างนิ่งๆด้วย sector แต่ละอันเนี่ยค่อนข้างคือไปค่อนข้างนิ่งๆของเขานะก็เหมือนกับเป็นการวิ่งตามดัชนีค่าเฉลี่ยดัชนีไปนะครับการกระจายตัวในเชิง sector เนี่ยแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ในแง่ของความเป็นสไตล์หุ้นที่ถือเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นกลุ่ม large cap
ก็ส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดใหญ่อยู่แล้ว
ครับอาจจะเป็น large cap กลุ่ม value กลุ่ม core กลุ่ม growth แต่ก็ส่วนก็จะเป็น large cap ทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นตัวนึงที่มีความระมัดระวังในการลงทุนค่อนข้างดี แล้วก็ dynamic ไปตามตัวดัชนี Stoxx ยุโรปไปเลยนะครับผม ขณะที่สาย Active Fund ทั้ง 2 ตัวอย่าง KF ยุโรปก็ดีหรือ KT Eurotech ก็ดีเนี่ยความกระจุกตัวของหน้าหุ้นคล้ายๆกันเลย 10 อันดับแรกเนี่ยราวๆ 50% พอร์ตกระจุกตัวสูงนะครับและยิ่งกระจุกตัวเร้าใจกว่าเดิมอีกคือในเชิงของ sector ตัว KF ยุโรปเนี่ยยังดูดีหน่อยมีหลาย sector แต่จะสังเกตเห็นว่าน้ำหนักที่เขาให้แต่ละ sector เนี่ยมันหนาขึ้นมากกว่าของฝั่งตัว Stoxx ยุโรปก่อนหน้านี้
เขามี overweight บาง
2 ตัว
sector ลงไป
ใช่บาง sector เขาไม่เอาเลยก็มี
ใช่
นะเขา overweight อ่ะตัวนี้ถ้าอยู่คร่าวๆเนี่ยเขาอย่าง KF ยุโรปเนี่ย overweight tech overweight industrial อุตสาหกรรม overweight healthcare นะเขา selective ได้ มองว่าธีมไหนจะดูดีในอนาคตเขา selective ธีมนั้นได้ ส่วน KT Eurotech ไม่ต้องพูดถึงชื่อก็บอกแล้ว tech แต่สัดส่วนเนี่ยโอ้โหเป็นแท่งสีฟ้าน้ำทะเลอยู่ข้างล่างน้ำลึกน้ำลึก
เขาก็เน้น tech อยู่แล้วเป็น tech อยู่แล้ว
tech ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็จะเป็นสไตล์ตามชื่อกองเขาเลยว่า KT Eurotech นะครับผมแล้วถ้าเราไปดูในขนาดของหุ้นที่เขาถือก็จะสังเกตว่าอย่าง KF ยุโรปเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะมีสัดส่วนหุ้นขนาดกลางมากขึ้น ในขณะที่เมื่อกี้ Stoxx 600 Stoxx 50 ไม่มีหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กสักเท่าไหร่เลย อันเนี้ยสต็อกไอตัว KF ยุโรปมีหุ้นขนาดกลางมากขึ้น
แล้วก็อย่างก็คือเขาเน้น growth ด้วย growth เยอะด้วย
หา selective หุ้นขนาดกลางที่มีโอกาสเติบโตไปเป็นตัวซิ่งของพอร์ตได้ในอนาคตนะก็อาศัย fund manager ในการคัดเลือกหุ้นมากขึ้น ในขณะที่ตัดมาทางตัว KT Eurotech ข้างล่างเนี่ยทำไมผมบอกว่าเอาใจคนที่เน้นสาย high risk high return เพราะเขามีหุ้นขนาดเล็กด้วย หาเป็นหุ้นขนาดเล็กที่เป็น small growth อ่ะ
สาย growth ด้วย
สาย growth ได้ถ้าเกิดเป็นตลาดกลับมาเป็นขาขึ้นวิ่งแรง
ก็จะวิ่ง ปู๊ดแรง
KT Eurotech ก็มีโอกาสที่จะวิ่งแรงกัน แล้วเจอภาพกับ sector rotation ถ้ามีภาพนั้นเกิดขึ้น Eurotech ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
และอย่างคือ tech ยุโรปเนี่ยที่เห็นคือในหน้าหุ้นเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกฝั่งที่เป็นฝ่ายผู้ผลิต
ในการเล่น ครับ
industrial มากกว่าจะไม่เป็นฝ่ายที่
อืม
consumer
ครับ
อย่างที่เราเห็นแบบสินค้าทั่วไปที่เราเห็นกันจะไม่ได้เป็น แบรนด์พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ข้างต้นน้ำมากกว่า
ครับมันก็อาจจะไม่หวือหวาตาม demand ของนักลงทุนสักเท่าไหร่ แต่ก็จะวิ่งตาม demand ภาพรวมเหมือนกันนะคือถ้าเศรษฐกิจมันกลับมาเป็นภาพของการไม่หดตัวรุนแรงแล้วไปต่อ
ใช่
manufacturing tech ฝั่งยุโรปก็อาจจะได้อานิสงส์ที่ดีด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็นธีมหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับผม เอามาดูภาพสรุปภาพรวมคร่าวๆในหน้าของ risk reward ย้อนหลังนะครับผมพิงก็บอกว่า risk reward เนี่ยเราเห็นภาพเหรอจุดสีเขียวด้านบนขวาบนมันคือ NASDAQ
เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเห็นปุ๊บก็เอา
ของสหรัฐ
NASDAQ ก่อนเลย
ซึ่งราคามันไปแล้วไงคือดูชาร์ตเนี่ยตัวอยู่บนอ่ะมัน performance ดี แต่สิ่งที่เรามันระวังคือราคาเขาไปค่อนข้างไกลแล้ว
มันไป
ขณะที่แก๊งยุโรปทั้ง
แพง
4 ตัวที่หยิบมาเนี่ยสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพูสีส้มเนี่ยราคายังย่ำต๊อกใกล้ๆกับระดับของ MSCI World SCWI นั้นหมายความว่าถ้าเกิด sector rotation กลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มถัดไปที่
มันจะมี
ได้แรงหนุนเข้ามา
upside มี upside อยู่
และประกอบกับ key ยุโรป Equity Fund Highlight ของเราที่ย้ำมาครับว่าระดับราคาเขายังต่ำนะย้ำตั้งแต่ PE ตอนช่วงแรกๆเลยราคาหุ้นยุโรปยังต่ำอยู่และถ้าเกิดผลประกอบการกำไรไม่ได้แย่อย่างที่คาดนี่จะเป็นตัวช่วยหนุนที่ดีให้กับหุ้นยุโรปนะครับผมฉะนั้นเราก็ต้องไปติดตามแหละว่าประกาศงบผลประกอบการกำไรบริษัทจดทะเบียนยุโรปจะเป็นท่าไหนยังไงต่อนะครับผมแล้วก็เรื่องราวของเงินเฟ้อที่มีโอกาสลุ้นมากขึ้นว่าจะผ่านจุดพีคหรือเปล่าก่อนนี้เงินเฟ้อยุโรปหนืดมากนะECB ต้องบอกต้องขึ้นดอกเบี้ยรัวๆถ้าเกิดภาพสัปดาห์นี้เงินเฟ้อยุโรปมาเฮ้ยมันลดลงเหมือนภาคของสหรัฐเลย ก็ได้เป็นโอกาสปัจจัยหนุนให้กับหุ้นยุโรปขึ้นไปอีก
แล้วก็อย่างก็คือถ้าจีนฟื้นตัวยุโรปก็ฟื้นด้วย
นะครับผม ครับ
เพราะว่าเขามีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่
ฉะนั้นเนี่ยยุโรปเลยเป็นหนึ่งในธีมที่น่าสนใจหากว่าภาพของการเกิด recession เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมีความเป็น soft landing หรืออาจจะเป็น no recession ยุโรปเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีความน่าสนใจณขณะนี้นะครับผมก็ต้องวัดใจแล้วความเสี่ยงเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยมันจะลดลงจริงไหมหรือจะมีอะไรกลับมาให้เราหลอกหลอนกันอีกก็ติดยุโรปไว้เป็นในเรดาร์ของเราว่า
ติดนวมติดนวม
มีความน่าสนใจมากขึ้นอาจจะทยอยเข้าได้แต่ก็ดูท่าทีด้วยเงินเฟ้อสัปดาห์นี้เป็นยังไงสัปดาห์นี้ก็เป็นจุดวัดใจหนึ่งที่เรามาส่งสัญญาณไว้ก่อนว่ากองทุนหุ้นยุโรป น่าเข้ามากขึ้นนะ
แล้วก็ตามงบดูงบด้วย
ตามเรื่องราวต่างๆแต่ก็ยังไม่ให้สนิทใจว่ามีร้อยใส่ร้อยอย่างที่เราย้ำๆไปต้องติดตามนั่นติดตามนี่อะไรก่อนครับผม